สวัสดีครับผม KenRaKu นะครับ ก็กลับมากับเกมนี้กันอีกแล้ว ไปลุยผมรู้วิธีหา ไอ้เจ้าเอลิสแล้วครับ อ่ะลุย โอเคครับ วิธีการไปหาไอ้เจ้าบอสเอลิสเนี่ยคือ ทำแบบนี้ครับ นี่มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทำให้เต็มเก็บไอเทมมา แล้วก็จะ ไปเจอเจ้าตัวนะครับ แต่ต้องปราบบอส ไอ้สามตัวนั้นให้ได้ด้วยนะ ที่เราปราบมา ถ้าปราบไม่ได้ก็ไปไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น อีกหนึ่ง challenge ที่ยากเหมือนกันแฮะ เดี๋ยวหน้าลองเอาเฮ้ย ไหนติดอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย เริ่มมาก็เอาเลย อืมเลือกเก็บเลยดีไหมนะ ยังแล้วกัน ให้มันชัวร์กว่านี้หน่อย ผมว่าเราไม่ควรเอาตัวละครนี้มาเล่นนะ เออ ถ้าจะไปหาเอลิสควรเอาตัวละครอื่นมาเล่นมากกว่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะเล่นตัวนี้ไปก่อนละกัน โอ้กุญแจ ดีเลยครับต้องการอยู่พอดี อืมโอเคมาห้องนี้ก็ได้ โอ้ได้เงิน โอ้กล่องเห็นและเครียด ไอเทมข้างในแต่ละชิ้นนี่อย่างแย่เลย เดี๋ยวกลับไปเอาเลือดก่อน อ่าเลือดอันนี้ มาซื้อไอเทมเงินเหลือเยอะครับ อืมก็น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ โดนแล้วก็ไปวะนะ ระเบิด เราต้องระเบิดหนึ่งห้อง ทางนี้ก่อนละกัน มันมีกล่องทองเยอะเผื่อโชคดี เฮ้ยไม่ใช่มันต้องใช้ระเบิดนี่ว่า ถ้าใช้ระเบิด ห้องไหนแล้วเนี่ย ห้องไหนถึงคุ้ม ต้องคิดอย่างนี้ หรือจะระเบิดอันนี้ดี ระเบิดอันนี้ละกัน โอ้ย อ้าย เดี๋ยว นี่ดิเออ นั่นแหละ โอ้กลายเป็นคุ้มเลยฮะห้องนี้ เราต้องเก็บกุญแจไว้อันหนึ่ง ระเบิดดิผมไม่แน่ใจ เจลองดูดิ โอ้เลือดแล้วก็เงิน เงินโคตรเยอะ โอเคห้องนี้ระเบิด ไปดูตรงนี้สิ เท่านี้แหละโอเคไปเจอบอสเลยแล้วกัน โอ้โหเงินเพียบ มันเก็บได้แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโคยฮะ ผมนึกว่าจะเก็บได้เรื่อยๆสิ ที่สำคัญคือไม่มี achievement ด้วย ต้องเลิกเก็บเงินแล้วฮะ ตอนนี้มันเต็มแล้ว ทิ้งไว้งั้นแหละ หาร้าน ซื้อไอเทม ระยะยิงมันสั้นแฮะ ปืน ลองดูดิ โอ้กระบอกนี้น่าจะดีกว่ามั้งเนี่ย ไปข้างบน โอ้ย นี่มัน นะ ต้องตั้งใจแล้วครับ อุ้ย โอ้ย กดทัน W S I พลาดแล้ว มันเกร็งแฮะ เดี๋ยวพอก่อนแล้วกัน ยากไปนิดนึง เอ๊ะปืนมันแปลกๆฮะ เปลี่ยนปืนดีกว่า มันต้องเสียเลือดอ่ะ อ๋อ มันต้องเอาไอ้ตัวที่ปราบไปนี่มาด้วยสินะ เพราะว่าตัวละครนี้เรามันยังปราบไอ้นี่ไม่หมดอะ ไอ้ตัวบอสอะ ต้องเอาตัวที่มันปราบได้แล้วมาเล่นนะ แต่ระยะยิงมันสั้นแฮะปืนนี้ เดี๋ยวไปเจอบอสเลยละกัน ได้เงิน เงินเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ไม่อยากได้เงินแล้วเยอะเกิน เลือดเฮ้ยยังไม่เก็บ เฮ้ย มีแหลกฮะ เออรอบนี้ drop เลือดให้เยอะดีแฮะ เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย แย่แล้ว ไม่ได้สังเกตเออ เออ <laughs> คลิปนี้โคตรสั้นเลยฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน ตัวนี้มาเล่น ไม่ไม่ไม่ต้องตัวผู้หญิง ต้องแอนนา โอเคผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปเร็วเกิน สั้นเกินคลิปนี้